ก่อนนอนคืนนี้มีนิทานของหญิงสาวผู้ที่มีเงินเย็น แล้วเขามีดอกเบี้ยรับจากเงินเย็นนั้นมาฝากกันค่ะ ชื่อของเธออ่ะคือนางออมสิน ผู้หญิงที่ไม่ได้มีแค่เงินเย็นนะ แต่ว่าเธอเอาเงินเย็นอะไปลงทุนหลายอย่างมากเลย แล้วก็ให้เงินทำงาน ทางหนึ่งที่เธอทำอะคือเอาเงินเย็นนั้นอะไปลงทุนในดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ที่ธนาคาร แล้วก็เอาไปให้บริษัทตัวเองยืม แล้วเธอเองก็ได้รับ passive income มาเป็นดอกเบี้ยรับ แล้วเธอก็วางแผนภาษีอย่างมีชั้นเชิง ทีเนี้ย พอเธอเอาเงินไป เปิดบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร แล้วเอาเงินไปให้บริษัทยืม คือจะบอกว่าทั้งธนาคารและทั้งบริษัทอ่ะก็หักณที่จ่ายนางออมสินเอาไว้ 15%เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยตอนสิ้นปีอ่ะพอนางออมสินเอาดอกเบี้ยรับที่ได้จากธนาคาร และเอาดอกเบี้ยรับที่ได้จากบริษัทตัวเองเนี่ยมารวมกันอ้าวสรุปว่ามันเกิน 20,000 บาทต่อปีภาษีไปเยอะเลย และนี่คือทางเลือกของเธอค่ะ 1. นางออมสินเลือก Final Tax ได้จบแล้วจบเลย ถือว่าโดนหักหน้าที่จ่าย 15%แล้ว จบเลยไม่ต้องเอามารวมคำนวณภาษีตอนสิ้นปี ซึ่งมันเหมาะมากเลยอะเมื่อนางออมสินมีฐานภาษีเกิน 15%ไปเยอะเลย แปลว่าถูกหักแค่ 15%อะเป็นประโยชน์ แต่กฎคือถ้าเลือกแบบไหนแล้วอะต้องเลือกแบบนั้นกับเงินได้ดอกเบี้ย ทุกๆก้อนของเธอนะ 2. ทางเลือกที่ 2 คือนางออมสินเอาดอกเบี้ยรับจากธนาคารจากบริษัทที่ได้รับมาเนี่ยเอามารวมคำนวณในภงด90 ด้วย ซึ่งมันเหมาะมากเมื่อฐานภาษีของเธอมันต่ำกว่า 15% เมื่อมันต่ำกว่า 15%แปลว่าเมื่อธนาคารกับ บริษัทเนี่ยหักภาษีเธอเอาไว้และส่งสรรพากรไปแล้ว 15%น่ะมันสูงเกินไป เพราะฉะนั้นเธอจึงควรเอาดอกเบี้ยรับนั้นน่ะกับภาษีที่ถูกหักไว้อะเอามารวมคำนวณในภงด90 ด้วย แปลว่าเมื่อเอามารวมแล้วเนี่ยเธอจะเสียภาษีน้อยลง หรือไม่ก็ขอคืนภาษีได้มากขึ้น แต่ขอฝากคำถามไปที่นางออมสินก่อนจากกัน ว่าทำยังไงให้ได้เงินเย็นเยอะขนาดนั้นคะทำยังไงมากระซิบบอกด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย